ประเมินความเสี่ยง ว่าเก็งกำไรครั้งนี้พี่มีเงินทุนเท่าไหร่ พร้อมเจ็บตัวได้มากสุดเท่าไหร่และในเกมเกมนี้ขาดทุนเต็มที่อ่ะที่รับได้คือเท่าไหร่ แล้วไปเทียบกับตัวกำไรเลยถ้าเทียบเทียบกับตัวกำไรแล้วตัวกำไรเยอะกว่าอันนี้พี่จะเล่นในเกมนั้นถ้าเทียบแล้วไม่คุ้มค่าพี่หยุดเกมนั้นทันที step ต่อมาคือแล้วสินค้าอะไรในในเกมที่เรามองอ่ะมีกี่ตัวและตัวไหนได้ผลประโยชน์มากที่สุดค่อยไปจับตัวนั้นขึ้นมาทำอันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นที่จะสามารถหาเงินได้มากคือไม่จำเป็นต้องบอกจำกัดว่าซื้อมาขายไปเป็นนายหน้าเทรดหุ้นหรือทำอะไรก็แต่ทุกสินค้าที่เราอยู่ในทุกวงการอ่ะเลือกได้หมดเลยแม้แต่แบบวงการฟรีแลนซ์เลือกงานมาก็เหมือนกันหรือวงการที่จะค้าขายสินค้าบางอย่างหรือจับสินค้าบางอย่างมาขายก็ทำเหมือนกันหรือต่อให้เข้าวงการหุ้นเลือกหุ้นที่จะเล่นหรือเลือกสินค้าที่จะเทรดอย่างเงี้ยพี่ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน บริหารความเสี่ยงก่อนเมื่อเราบริหารความเสี่ยงได้อะเดี๋ยวกำไรจะตามมาเพราะเมื่อเราบริหารความเสี่ยงได้เราจะรู้หมดเลยว่าเกมเกมเนี้ยเราอยู่ในจังหวะที่มีโอกาสชนะหรือแพ้และหลายคนนะอยากลงทุนแต่ไม่เคยประเมินตัวเองเลยว่าอยู่ณจุดไหนสมมติว่าตอนนี้เข้าไปปุ๊บเฮ้ยตลาดกำลังดีมากเลยอยากเข้าเข้าไปตอนพีคนั่นแปลว่าโอกาสขึ้นต่อเหลือจำกัดแต่โอกาสตกเหวไกลมากกว่างั้นอยู่ที่ว่าเราอะอยู่จุดไหนมันไม่ได้แค่ว่าหาสินค้าดีหรือหาจังหวะดีอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่าจังหวะที่คุณเข้าไปอ่ะคุณเปิดตัวที่จุดไหน ถ้าคุณเปิดตัวผิดอ่ะต่อให้ทำยังไงก็เจ๊ง แต่ถ้าคุณเปิดตัวถูกนะต่อให้โง่แค่ไหนก็รวยเอาจริงหรือได้กำไรงั้นบริหารความเสี่ยงให้ได้จำกัดขาดทุนให้ได้เดี๋ยวกำไรตามมา